PPAINT Ford นะครับ ตัวนี้จะเป็น Ranger XLS ตัว Next Gen ใหม่ล่าสุดนี้เลยปี สองพันยี่สิบห้า หรือว่าโฉม My สองพันยี่สิบห้า นั่นเองนะครับ ตัวนี้ราคาค่าตัวปกติเนี่ยอยู่ที่ เก้าแสนสองหมื่นสี่พัน บาท จัดโปรโมชั่นพิเศษเหมือนเดิมเลย เหลือเพียง เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท พร้อมฟรีประกันภัยชั้น หนึ่ง หนึ่ง ปี แล้วก็ของแถมมาตรฐานครบทุกชิ้น ส่งถึงหน้าบ้านฟรีนะครับ พี่ๆคนไหนสนใจสำหรับตัว XLS สี่ ประตูยกสูงเกียร์อัตโนมัติตัวเริ่มต้นเนี่ยแนะนำคันนี้เลย ผมบอกได้เลยว่าคุ้มค่ามากๆ แล้วก็ประหยัดน้ำมันพอสมควรเลยนะครับสำหรับตัวนี้ ตัวนี้นะครับ XLS เนี่ยมีสองมีสองแบบให้เลือกจะเป็น Open Cab กับตัว สี่ ประตูนะครับสำหรับตัวรุ่น XLS ตัวนี้เดี๋ยวผมพาดูว่าแต่งอะไรมาบ้างก็หลักๆเนี่ยจะเห็นเป็นชุด Victor ใส่โลบง roll bar ใส่ล้อนะครับ เดี๋ยวพาดูเลยว่าใส่อะไรมาบ้าง นี่เลยด้านหน้านะครับ ตัวกระจังหน้าเนี่ยเป็นชุด Rendon One บอกได้เลยว่าสวยงามมากๆ แล้วก็มีสีเนี่ยที่ตัดมาจะเป็นสีน้ำเงินแดงเพิ่มมิติให้สวยงามมากขึ้น ตัวหนังสืออะคริลิกคำว่า Ranger เนี่ยตัวนี้จะเป็นแท้ Ford เลยนะ แล้วก็ตัวกระจังหน้านะครับ จะมีในส่วนของไฟหน้า แอล อี ดี เพิ่มมาให้ด้วยตรงนี้ แล้วก็เสริมหล่อนิดนึงใส่ข้อไฟหน้าคำว่า Ranger นะครับ ก็ข้อไฟหน้าเนี่ยใส่เพื่อเพิ่มแบบให้มันมีมุมมีมิติมากขึ้น แล้วก็ไฟตัดหมอกหน้าของ XLS เนี่ยเป็นไฟตัดหมอกหน้าหลอดฮาโลเจน หรือว่าจะเปลี่ยนเป็น แอล อี ดี ก็ได้ กันชนด้านล่างเนี่ยเห็นแบบนี้เนี่ยดูดูดูด้านแบบนี้น่ะจะเป็นชุด Victor ชุด Victor เนี่ยทำสีได้ด้วยลูกค้าถ้าสีรถแบบไหนอยากให้ตัดแบบไหนเนี่ยแจ้งได้เลยทำได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็คิ้วซุ้มล้อของชุด Victor เนี่ยผมว่าดีเลยนะ เพราะว่าตัวรถเนี่ยตัวซุ้มล้อกับตัวกันชนหน้าเนี่ยมันเชื่อมเข้ากันเลย ไม่ได้เจาะไปกับตัวรถนะครับ อันนี้ก็แค่แปะกาวไปเฉยๆครอบไปเลย แล้วก็มาพร้อมกับล้อขอบ ยี่สิบ ลายแม็กเนี่ยเป็นของ A Vampire นะครับ ยางเป็น d e c e n t Tire สองเจ็ดห้าทับห้าห้า ขอบ ยี่สิบ คิ้วซุ้มล้อเนี่ยเป็นชุดของ Victor นะ แล้วก็ล้อแม็กเนี่ยมีลายให้เลือกหลายแบบเลยครับ ลูกค้ามีในใจเนี่ยแจ้งมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวมีให้เลือกด้วย แล้วก็ XLS ยี่สิบห้า เนี่ย ผมว่ามันดีอย่างหนึ่งคือตรงนี้ ที่จับเปิดประตูตัวกระจกนะครับเขาท่านทำมาเพื่อกันรอยขีดข่วนเลย เปลี่ยนมาใหม่เนาะแล้วก็ใส่เบ้ารองมือจับเนี่ยเสริมหล่อให้ด้วยคิ้วกันสาดแท้ศูนย์นะครับ ตัวนี้ แล้วก็ roll bar roll bar เนี่ยมีหลายแบรนด์ให้เลือกเลย แต่แบรนด์นี้จะคุ้มสุดแล้วก็ถูกที่สุดนะครับ เป็นของ จี ที Outlander เป็นรูปแบบปลายปืนแบบนี้มีไฟท้ายดวงที่ สาม ด้านบนอีกอันนึง แล้วก็ไฟไฟถอยนะครับ สีขาวนี่เลย ด้านหลังนะครับ เปลี่ยนเป็นไฟท้าย Full แอล อี ดี แบบนี้เลย แล้วก็ใส่ข้อฝาท้าย แล้วก็คำว่า Ford ตัวใหญ่ๆ แบบนี้เลยทำตัวหนังสือสีดำเงานะครับ กับตัดตัดกับสีดำด้าน แล้วก็ตัวหนังสืออะคริลิกคำว่า Ranger เนี่ยติดตั้งเพิ่มเติมไปด้วย XLS คันนี้นะครับใส่กันชนท้ายเซ็นเซอร์ด้วย ใส่เซ็นเซอร์ไปในตัวกันชนเลยนะ ก็ใช้งานได้จริงนะครับ แล้วก็ไฟท้ายเนี่ยหล่อแบบนี้เลย ใส่ข้อไฟท้ายติดตัวหนังสือคำว่า Ranger ให้ด้วย บอกได้เลยว่ามองด้านหลังเนี่ยมีมิติมากขึ้นนะครับ เนี่ยผมว่าแต่งแบบนี้กำลังดีเลยนะ พอประมาณเลยสวยเลยแบบนี้ ไม่ต้องใส่อะไรเยอะนะครับ หรือข้อดีของการแต่งล้อขอบ ยี่สิบ เนี่ยสำหรับผมนะก็คือมันจะเกาะถนนได้ดีมากขึ้นนะครับ เพราะว่าหน้ายางมันใหญ่กว่าเดิมนะ มัน สองเจ็ดห้า เนี่ยมันได้มันได้การจับถนนได้ดียิ่งขึ้นนะครับ ลูกค้าอยากได้รถสีอะไรเลือกได้เลย สีดำสีขาวสีเทา สีบรอนซ์เงินแบบนี้เลย ราคาพิเศษนะครับ XLS สองพันยี่สิบห้า ใหม่ล่าสุดนี้เลย เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท จัดไฟแนนซ์เท่านั้น หรือโปรโมชั่นดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หรือฟรีชุดแต่งเลือกได้เลย เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ไว้ด้านล่างแล้วก็ไลน์แอดด้านขวาล่างนะครับ คันนี้ก็จะเป็น XLS นะย้ำอีกทีหนึ่งเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ เทอร์โบเดียว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แล้วก็ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตร ประหยัดน้ำมันมากๆ คันนี้เฉลี่ยขับแบบประหยัดที่สุดเลยนะที่ผมเห็นมาก็จะเป็น สิบเจ็ด กิโลเมตรต่อ หนึ่ง ลิตรนะครับ บอกได้เลยว่าประหยัดพอสมควรเลยแต่เนี้ยใส่ล้อใส่ roll bar เหล็กเนี่ยมันก็อาจจะเพิ่มน้ำหนักมากขึ้น อาจจะอัตราการกินน้ำมันก็เพิ่มอีกนิดหน่อยนะครับ ประมาณนี้เลยเฉลี่ยนะเต็มที่เลยอยู่ สิบสาม สิบสี่ นะครับ ก็ประมาณนี้เลยสำหรับพี่ๆท่านไหนหา XLS อยู่ทักผมเข้ามาได้เลยหรือว่าโทรได้เลยนะครับ ซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์เนี่ยมีรถพร้อมส่งมอบนะครับ ประมาณนี้เลยก่อนไปเนี่ยผมรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe รอบหน้าผมจะรีวิวรุ่นไหนฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ